สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ 27 มาฝากหน่อยจ้าเป็นฮานอยรวมเนาะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 26 ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้นะคะ ให้รูดไปดูตัวรูดก่อนเนาะว่ามาไหม ตัวรูดเมื่อวานของเรามาแค่น้อยแรกกับน้อยที่2เนาะเฉพาะกิจกับกาชาดนะทุกคนเนาะเมื่อวานนี้นะ ส่วนตัวเจาะของเรานะคะ ไปเข้าที่ 05005 ที่เฉพาะกิจนะ ทุกคนคงตามไม่ได้หน่อยนี้นะคะ ก็ถือว่า ตัวเจาะของเราเข้าแต่ก็เป็นหน่อยที่ทุกคนไม่นิยมนำไปเป็นแนวทางเนาะส่วน ตัวกันของเรานะคะ235นะคะ235เข้าที่23นะคะทุกคน เข้าที่23ก็ถ้าใครเลือกคู่นี้นะคะแล้วก็ตัดเล่นก็จะได้ที่23ปกติบนนะจ๊ะปกติบนนะคะเข้าที่บนนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ507นะคะ507เข้าที่70นะคะแล้วก็50นะ ถ้าใครตัดเล่นนะคะก็จะได้ที่07นะคะ เข้าที่ ปกติ ล่างนะจ๊ะ ส่วน05นะคะก็เข้าที่เฉพาะกิจ นะคะทุกคนนะเมื่อวานก็ ของเรา ก็ยังเดินอยู่นะแต่ว่าก็ ไม่เป็นที่น่าพอใจเราเท่าไหร่เนาะเพราะว่าสูตรมีเข้าไม่มีหลุดเนาะวันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูของวันที่27นะทุกคน ขอให้ปังๆนะวันนี้ขอตัวเจาะของเราเข้าสักคู่สองคู่เนาะ เป็นฮานอยรวมนะฮานอยรวมก็ตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP มาเลยนะจ๊ะ วันนี้ให้รูดที่0และ1นะคะทุกคน ให้เด่น วันนี้ให้เด่นที่03 04 07นะคะ มาดูตัวรองนะคะตัวรองของเรานะคะ ตัวรอง ที่13 14 17นะ ที่เหลือของเราจะเป็นตัวกันนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะทุกคนนะให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะใครมีตัวเด่นก็นำมาตัดได้นะทุกคนนะ ส่วนตัวกันนะคะตัวกันวันนี้ให้ที่081นะคะอย่าลืมตัดเล่นนะใครชอบนะคะ061นะคะแล้วก็091นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมตัดเล่นนะคะวันนี้เนาะใครชอบตัวรูดไปตัวรูดนะ ใครชอบตัวเจาะไปตัวเจาะใครชอบตัวกันก็ไปตัวกันนะเมื่อวานนี้แม่หมอนำสูตรรวมมาลงให้นะวันนี้ก็นำสูตร ที่เราเคยทำมา อาทิตย์ที่แล้ว นำมาลงให้เหมือนเดิมนะคะเราก็จะตามอย่างน้อยเราได้เลขเรามีเลขรูดเข้ามันก็ยังดีนะคะคนที่ชอบรูดเนาะ ส่วนตัว คู่เลขที่แม่หมอชอบเป็นการส่วนตัวในวันนี้นะคะ คู่เลขที่ชอบคือ ชอบคู่นี้แล้วกันนะทุกคนนะ ชอบวันนี้ชอบ04นะคะ แล้วก็03ที่จริงชอบทุกคู่นะวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นหลักหนึ่งนะคะเพราะตรงกับสูตรปกตินะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีนะคะวันนี้นะใครชอบเหมือนแม่หมอก็ตามนะคะเพราะว่าก็ชอบทุกคู่นะคะวันนี้แต่ที่เด่นมาก็คือมีเลข3กับเลข4นะคะหรือใครจะจับ3ตัวนะคะ3ตัวเป็น304ก็ได้นะทุกคนนะ ใช้ปากกาน้ำเงินจะได้ไม่เหมือนเพื่อนนะ จะจับเป็น304ก็ได้นะทุกคนนะ อันนี้เพิ่มมาให้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีเฮงๆปังๆรับโชครับทรัพย์กันทุกคนนะคะวันนี้แม่หมอก็กล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า